ครับสำหรับผมนะครับพนายเกษมถาวรศิลป์จาก Gallery HOC นะครับ ผมตีความว่าอากาศเนี่ยมันคือ ก่อให้เกิดชีวิตเกิดแก่เจ็บตายอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ อากาศเนี่ยมนุษย์สามารถกำหนดได้ ผมเลยใช้ใช้สัญลักษณ์ที่เป็นเรื่องอ่าพัดที่เป็นสิ่ง สิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น สิ่งที่มนุษย์ต้องการจะบังคับอากาศ ผมก็เลยเลยใช้พัดเนี่ยเป็นสื่อว่ามนุษย์เนี่ยสามารถกำหนดทิศทางของ อาสภาพอากาศปัจจุบันเราเราจะอยากให้อากาศปัจจุบันมันดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกเราต้องช่วยกันก็เลยใช้สัญลักษณ์สัญลักษณ์เนี่ยว่าเป็นสื่อ ว่าอ่า อนาคตอากาศจะเป็นอย่างไร ก็อยากให้ทุกคนอ่ารวม ช่วยกันนะครับทำให้มันดีขึ้นซึ่งเพราะว่าอ่าคำว่าพัดเนี่ยมันมีความหมายในทางจีนมันหมายถึงความคำว่าดีงามด้วยก็เลยผมอยากให้แบบอนาคตอากาศมันดีขึ้นอยากให้ อยากให้สภาพอากาศอะไรทุกวันนี้มันมันดีขึ้นกว่าปัจจุบัน ก็เลยอยากให้ทุกคนช่วยกันก็เลยออกมาเป็นผลงานที่ ที่ออกมาเป็นวันนี้ครับก็อยากให้ทุกคน มีโอกาสก็อยากให้มาดูด้วยกัน <laughs> ครับผม สำหรับ
ครับผม ก็เม่นกุลเชษฐ์ข่าวชัยมหานะครับ จาก Gallery HOC นะครับ ก็ โจทย์ในครั้งนี้มันมันเป็นเรื่องของแอร์นะครับ อากาศก็ผมก็ตีความว่าอากาศเนี่ยมันมีความสำคัญพอๆกับน้ำนะครับ เพราะว่ามันมันเป็นส่วนหนึ่งของของการก่อกำเนิดชีวิตนะครับ เมื่อมันมีชีวิตแล้วเนี่ยมันเกิดเป็น ความพึ่งพาอาศัยกันนะครับ เกิดเป็นความพึ่งพาอาศัยกัน แล้วก็เกิดเป็นความงามความอุดมสมบูรณ์ด้วยความที่มันเกื้อหนุนกันในทุกๆอย่างของโลกใบนี้นะครับ ก็เลยเกิดเกิดเป็นผลงานชื่อ Use Your Illusion ขึ้นมานะครับ เป็นเป็นเอ่อ ให้เราใช้จินตนาการเข้าไปในผลงานอย่างนี้ครับ ขอบคุณครับ
อ่ะกี้สุนิสาอัศวินรุ่งโรจน์ค่ะจาก Gallery HOC นะคะ Something in the air ในความคิดของกี้คือกี้คิดถึงอากาศบริสุทธิ์ที่เหมือนกับเราถูกขโมยไปในตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่ฝุ่น พี เอ็ม แล้วก็จะมาถึงปัจจุบันคือในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ คือเราต้องหายใจผ่านแมสอยู่ตลอดเวลาทำให้กี้รู้สึกว่าเราถูกขโมยอากาศบริสุทธิ์ไป กี้ก็เลยคิดถึง อยากให้อากาศ เหมือนที่เราเคยหายใจอะค่ะ ปกติได้กลับคืนมาอีกครั้งด้วยความหวังที่รอว่าสักวันหนึ่งเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ ก็เลยสร้างผลงานที่เกี่ยวกับ Something in the air ให้มีความปลอดโปร่ง ให้มีความโล่งแล้วก็เบาสบายมากขึ้นค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ผมชื่อนายการเสรีสุชาตินะครับสำหรับ Gallery Imagine ครับผม นะครับสำหรับ Something in the Air ข้าพเจ้า ตีความหมายว่าอะไรอยู่ในอากาศ อะไรล่ะ ในเมื่อเรามีอากาศอยู่เราก็ยังมีโอกาสนะฮะ หมายความว่าตราบใดก็ตามที่เรายังมีลมหายใจ ตราบนั้นก็คือเรายังมีโอกาสอยู่เรื่อยๆ แต่โอกาสของข้าพเจ้านำเสนอออกมาในรูปแบบของการวัดดวงเสี่ยงโชค เนื่องจากมันสามารถเข้าใจง่าย สามารถมองเห็นเป็นรูปธรรมได้ง่าย ทีนี้ทั้งนั้นก็คือโอกาสที่อยู่ในอากาศ เราจะเห็นมันก็ได้ แต่เราไม่เห็นมัน เช่นเดียวกับอากาศที่เราหายใจ เราไม่เห็นมันแต่เรารู้ว่ามันมี แต่ถ้าเราไม่มีมันเราก็จะอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังหายใจอยู่เราก็ยังมีโอกาสครับผม
ครับผมสวัสดีครับกิ้วสราวุฒิสุภาชัยจิตครับ ถ้าจะกล่าวถึงสิ่งที่เราจะใช้ร่วมกันในโลกใบนี้ที่เราพอจะจะใช้ร่วมกันได้ก็หนึ่งในนั้นก็น่าจะจะมีอากาศ อยู่ด้วย เราจะได้ให้ทุกคนมีความสุขกับการหายใจเข้าหายใจออกครับ ขอบคุณมากครับ